สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวซนนำพาทุกท่านเข้าสู่ป่าไผ่นะครับ หาหน่อไม้ไผ่นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับคือหน่อไม้ไร่นะครับ หน่อไม้ไผ่ไร่ไผ่ป่านะครับ ที่จะนำพาทุกท่านมาพบนะครับ แต่ว่าได้มาพบของดีของดีชนิดหนึ่งนะครับ ที่จะนำเสนอท่านผู้ชมนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมว่าเป็นอะไรนะครับ นี่คือของดีราคาสูงนะครับ คือเห็ดเยื่อไผ่นะครับ เห็ดร่างแห หรือเห็ดเยื่อไผ่ เห็ดกระโปรง เห็ดเต้นระบำนะครับ แล้วแต่ละถิ่นจะเรียกขานกันนะครับ นี่คือเป็นของดีนะครับ ของดีราคาสูงมากนะครับ ดูอาจจะไม่น่ารับประทานนะครับ แต่ว่าคุณประโยชน์มีมากหลายนะครับ มารู้จักกับเห็ดร่างแหหรือเห็ดเยื่อไผ่กันเลยนะครับ เห็ดเยื่อไผ่หรือเห็ดร่างแหนะครับ เห็ดร่างแห มีเขตกระจายพันธุ์ทั่วทุกภาคของประเทศไทย มักขึ้นเป็นดอกเดี่ยวบนพื้นดินที่มีใบไม้เน่าเปื่อยผุพัง พบมากในช่วงฤดูฝน ลักษณะเด่นอันเป็นที่มาของชื่อคือที่ใต้หมวกดอกเห็ดมีเยื่อบางๆ คล้ายร่างแหกางห้อยลงมาคลุมก้านดอก ดูคล้ายสุ่มร่างแห ยามที่โดนลมสุ่มนี้จะพัดแกว่งไกวราวกับสตรีใส่กระโปรงลูกไม้เต้นระบำอยู่ จึงเป็นที่มาของชื่อว่า กระโปรงเห็ดกระโปรงเห็ดเต้นระบำอีกชื่อหนึ่งนะครับ สำหรับเห็ดร่างแหนี้นะครับ ลักษณะทั่วไปดอกเห็ดเมื่อยังอ่อนมีเยื่อหุ้มรูปไข่สีเหลืองอ่อน เมื่อเจริญขึ้นจะปริแตกเห็นก้านและฐานดอกรูประฆังสีเหลือง คงเหลือเยื่อหุ้มฐานดอกกว้าง 4 เซนติเมตร สูง 3 เซนติเมตร ปลายเป็นแป้นกลม เส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เซนติเมตร ผิวฐานดอกแบ่งเป็นห้องๆ ภายในมีน้ำเมือกสีน้ำตาลอมเขียวหม่น รสหวานและมีกลิ่นเหม็นรุนแรง ซึ่งส่งกลิ่นไปได้ไกล เป็นสื่อล่อแมลงมาดูดกิน ใต้ฐานดอกมีเยื่อบางๆ คล้ายร่างแห แขวนกลางห้อยลงมาคล้ายสุ่มรอบก้านดอกก้านสีขาว เนื้อเป็นรูพุนคล้ายฟองน้ำยาว 10-15 เซนติเมตร ปลายเรียวเล็กกว่าโคนเล็กน้อยภายใต้ ก้านกรวง ด้านล่างของเยื่อหุ้มมีเส้นใยหยาบสีขาวคล้ายเส้นด้ายอยู่ติดกับดินนะครับสำหรับ เห็ด ร่างแห ชาวจีนรู้จักใช้ประโยชน์เห็ดชนิดนี้มาตั้งแต่เมื่อประมาณ 3,000 ปีที่แล้ว โดยจัดเป็นส่วนผสมในยารวมถึงปรุงเป็นอาหาร ด้วยความเชื่อว่าสามารถลดคอเลสเตอรอลลดความดันโลหิตบำรุงร่างกายบรรเทาโรคที่เกี่ยวกับไตตาปอดตับอักเสบหวัด ช่วยระบบขับลม ลดความอ้วนจากการศึกษา รวมทั้งมีรายงานระบุว่านำมาเป็นส่วนผสม น้ำมันนวดแก้โรคเกาต์และรูมาติซึม ได้ส่วนประเทศแถบเอเชียนิยมกินเห็ดที่ตากแห้งโดยเติมน้ำร้อนและสามารถดื่มได้ทันทีสำหรับประเทศไทยนิยมนำมาประกอบเป็นอาหารเส้น ชุบเยื่อไผ่แกงจืดเยื่อไผ่นะครับสำหรับเห็ด ด่างแหนะครับที่บ่าวสนนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เมื่อรู้จักเห็ดด่างแหก็มารู้จักสรรพคุณของเขากันเลยนะครับ ซึ่งเห็ด ร่างแหหรือเห็ดเยื่อไผ่นี้นะครับอุดมไปด้วยสารที่มีคุณประโยชน์สูงทุกส่วนประกอบ ทั้งสารต้านอนุมูลอิสระยับยั้งมะเร็งป้องกันโรคสมองเสื่อม มีฤทธิ์ต่อต้านการอักเสบ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ ลดริ้วรอยและเร่งผลิตเซลล์ผิวใหม่อีกทั้งพบสารสำคัญ ที่สามารถนำมาผลิตเป็นยาโดปขนาดเอกได้ สำหรับงานวิจัยต่อยอดผลิตเป็นอาหารเสริมและเวชสำอาง นะครับสำหรับ การผลิต นี้นะครับ สรรพคุณ ทางด้าน สมุนไพรของเห็ดเยื่อไผ่นะครับนักวิจัยไทยสุดยอดสายเทคโนโลยีแสงซิน โครตอนวิจัยพบเห็ดเยื่อไผ่ สูตรมหัศจรรย์อุดมไปด้วยสารมีคุณประโยชน์สูงทุกส่วนประกอบ นะครับ ซึ่งจะส่งเสริมให้เกษตรกรเพาะเห็ดเยื่อไผ่คาด1 ปีคนไทยจะได้ใช้อย่างแน่นอนนะครับ นี่คือเห็ดของดีราคาสูงราคาตามท้องตลาดนะครับ สำหรับเห็ดเยื่อไผ่นะครับกิโลกรัมละ 3,000 ถึง 5,000 บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับเห็ดเยื่อไผ่นะครับกับลักษณะ เด่นนะครับนี่กรวงนะครับ นี่เหมือนกับ ร่างแหนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าตรงปลายนี้มีกลิ่นเหม็นฉุน เหม็นฉุนมากนะครับ สำหรับเห็ดเยื่อไผ่และมีเมือกนะครับ ซึ่งเป็นของดีที่มีประโยชน์นะครับ เป็นยาบำรุงร่างกายชั้นเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเห็ดเยื่อไผ่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ หากมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ